พาเที่ยวสิงคโปร์ในคลิปนี้ครับ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ Jurassic World The Experience Singapore ครับ บอกพิกัดที่พักโรงแรมที่อยู่ใกล้ Universal Studio Singapore บอกเลยว่าอยู่ใกล้สุดๆ เดินแค่ 5 ทีก็ถึงแล้ว และสายมูเรื่องโชคลาภต้องห้ามพลาดเลยครับ เพราะเราจะพาไปขอพรกันที่วัด sembawang God of Wealth Temple วัดที่ขึ้นชื่อเรื่องขอพรโชคลาภธุรกิจการงานและค้าขายครับ ปิดท้ายด้วยงานฉลองวันชาติของสิงคโปร์จะวุ่นวายและชุลมุนแค่ไหนไปรับชมได้เลยครับ
แล้วตอนนี้เรากำลังจะลงเครื่องแล้วภูเก็ตอยู่ที่ไหนล่ะครับ
สิงคโปร์
ทำไมชีวิตคุณสบายจังเลย เที่ยวอีกแล้ว
เพราะว่าสบาย
มากี่วันครับ
5 วัน
5 วัน ภูเก็ตบอกว่าจะไปยูนิเวอร์แซล2 วัน
2 วัน
พ่อเป็นสุลต่านเหรอ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว Hotel Michael อยู่แถวเซนโตซาแล้วก็อยู่ใกล้ยูนิเวอร์แซลกับแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ไปที่ห้องก่อน ไป
ห้องมันไม่ค่อยดี
โอเค นี่อยู่ติดกับยูนิเวอร์แซลขนาดนี้เลยนะ
ติดเดินได้ไง
อ๋อ ห้องกว้างดีนะ พูดถึงอ่ะ option อาจจะไม่มาก โอเค เดี๋ยวเราหาที่ไปเที่ยวก่อน อุ้ยมีร้องเพลงด้วย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็น แดด5 โมงเย็นนี่ก็ยังร้อนอยู่นะ นี่ไงแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ตรงนี้
ไม่เห็น
เนี่ยคาสิโนเนี่ยข้างใต้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย
เอาพาไปดูก็ได้อะ
มียังเห็นเลย
น้องยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยว ดูว่ามามีจะถูกไหม น้องว่ามามีจะถูกไหม
ไม่
ถูกอยู่แล้ว เห็นแล้วเนี่ย
น่าไม่เห็น
นี่ไง เห็นหรือยังว่าใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ถ่ายรูปกันเปล่า อุ้ยไฟลุก มีรองเท้าคิปปี้ครีมด้วย เผื่อเดินไปหิวไป ไหนมาถึงก็สอยก่อนเลยเหรอ ดูราคายังไง เอาตังมากี่บาทเนี่ย
มีเอาตังค์ไหม
ในที่สุดก็ซื้อเสร็จแล้วจนได้ไหนโชว์ให้ดูหน่อย ได้ tax free ด้วย แต่ไม่รู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ มีติดข้างหลังด้วยนะ มีติดข้างหลังไปอีก เนี่ย
โอ้โหเอากี่อันเนี่ยแล้วข้างนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่
หมดโควต้า
น้องลืมซื้อ
ไปเร็ว รีบไปเร็ว เดี๋ยวมืด เดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย ตอนนี้มาถึงแล้ว แล้วถ่ายรูปตรงไหนก่อนดี คนมันเยอะมากจริงๆ เป็นครั้งแรกที่เรามาวันชาติเขา ตอนนั้นคนไม่ได้เยอะเท่านี้ แต่ตอนนี้คนเยอะมาก ตอนนี้คนเป็นล้าน เขามาเติมส้ม
ไม่ได้แล้วนี่เหรอ
ก็อยากจะกินน้ำส้มอีก ตอนนี้ได้เห็นกรรมวิธีสดๆ
ยังเครื่องยังเปิดอยู่เลยอ่ะ
เปิดตู้ให้ดูจะ50 บาทก็เท่าเมืองไทยอ่ะ ได้กลิ่น
มันออกช่องไหนอ่ะออกไปปิดฝากันเหรอ
ปิดฝา อีหยัง เราบอกอีหยัง ตู้อื่นไม่มีหรือไง ทำไมต้องมากินตรงนี้ ฉันกำลังทำงาน เป็นไงภูเก็ต
อร่อย
อร่อย อร่อยมากเลยเหรอ อร่อยกว่าที่เมืองไทยบ้างขอชิมหน่อยดิ
เหมือนกันอ่ะ
อะไรอ
รู้จักคนละแบบ
ต้มใส่น้ำผึ้งในที่สุดตอนนี้เราก็ได้กินข้าวใช่ไหมยังเราเพิ่งเข้ามาในร้านหลังจากที่เลือกอยู่นาน อันนี้คือชื่อร้าน The Boiler น้องบ่นว่าเมื่อยมากเลยวันนี้ในขอโชว์หน่อยวันนี้น้องเดินไปเท่าไหร่ขอโชว์หน่อย 11,583 step เลยเหรอมันเหมือนเป็นร้านที่แบบดูจะดังนะ เพราะว่ารอคิวอยู่ตั้งนานเนี่ยกว่าจะได้จะน้องเบื่อเลย นี่มาแล้ว lobster ของน้องด้วยอาชิมหอยก็แล้วกันน่าจะกินง่ายสุด อร่อยอยู่นะเผ็ดดี นะภูกิจลอง รสชาติเป็นไง เค็มๆหวานๆเนาะ เค็มมาก
แต่ไม่ได้หวานมาก
อ๋อเค็มๆมาดิ
แบบหวานนิดนึงกุ้ง lobster
ตัวใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมดูกล้ามดูกล้าม เป็นไง
มันเหมือนกุ้งแต่ว่าเรากินอ่ะ มันจะรสชาติเหมือนปู
เป็นปู แบบ กล้ามใช่ไหม อร่อยนะอันนี้เลือกแบบเผ็ดขั้นสุดตามสไตล์คนไทย
เผ็ดสุดของร้าน
เอาลองไหม มันไม่เผ็ดมาก มีน้ำอยู่แล้ว ก็ ทำไมเท่าไหร่
ได้อยู่นะ
เอาไหม อร่อยไหม
ไม่ได้เผ็ดมาก
ทีแรกกลัวน้องเผ็ดก็เลยสั่งบะหมี่มาให้เนี่ย
มันไม่ได้เผ็ดดอนเราแค่หิวน้ำตลอด
<laughs> เผ็ดแล้วอันนี้เริ่มเผ็ดแล้ว
ไม่ได้เผ็ด
เป็นไงป๊าพอได้ไหมป๊า
ปกตินะ
ป๊าบอกเมืองไทยมีเยอะแยะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเปล่าเราจะได้กินและกล้าม เป็นไง อันนี้ไม่เหนียวหรอกตรงเนี้ยใช่ปะระหว่างกุ้งอันนี้กับกล้ามล็อบสเตอร์อะไรดีกว่ากัน กุ้งอันนั้นดีกว่าเผ็ดๆอร่อยไหมเมื่อกี้
อร่อยมาก
สรุปว่ากี่บาทราคา
แค่176 บาทเอง
โอ้ยดอลลาร์สิงคโปร์ you know
4,500
5,000
ถูกหรือแพง
ถูก
นี่อุ้ยตรงนี้สวยไปภูเก็ตดูตรงนี้แล้ว สวยเนี่ยไปถ่ายรูปแล้ว นี่ดู
เราแค่เตรียมตัว
เป็นอีกวิวเลยอ่ะคนละวิว
เราไม่มี
ไหนน้องจะกินอันไหนนะ มี milk melon ด้วยอ่ะ $10 โอ้โห250ตายแล้วทำไม texture เป็นอย่างนี้ล่ะ เฮ้ย สู้หมามีทำได้หรือเปล่า
ไม่
เอ้ย สู้ไม่ได้ <laughs> ใครสู้ใครไม่ได้ ตายละ สิงคโปร์ก็ใช่ย่อย
ขนมแบบ40-50เองอย่าหวังนะแถวเนี้ยเองทีละ200
หวาน
500อ่ะ
หวานมาก แล้วก็แบบกลิ่นนมหืนน่ะ
ทำไมถูกจังน้องไอติมแค่10 บาทเอง
ไอติม10 บา
<laughs>
ท กินที่เมืองไทย10 บาท กินที่นี่คูณ25พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Good morning ครับ วันนี้มีโปรแกรมอะไรครับ รู้จักไหม จะไปหาข้าวเช้ากิน ทีแรกกะว่าจะออก9โมง ตอนนี้เป็นเวลา 10โมงครึ่ง วันนี้เราจะนั่งรถไฟฟ้าไปห้าง vivo ที่อยู่ใกล้ๆกัน แล้วเราก็จะทานอาหารเช้านะคะ เนี่ยเมื่อวานอ่ะ เรามาตอนที่แบบ คนเขาเพิ่งออกจาก Universal ไง โอ้ยแดดมันร้อนมากเลยตอนนี้ นั่งรถไฟหนึ่งสถานีมาลง vivo ใช่ใช่ใช่
เยอะเลยนะ
ไป เรามาลง vivo station แล้วไปหาอะไรกิน วันนี้คนเยอะมากเลยน้อง มาสิงคโปร์ก็ยังต้องกินอาหารญี่ปุ่น
ยังมีเมนูอยู่
ส่งยิ้มด้วยให้เมะ
แล้วยังไง แล้วมันจะ close ยังไง
ถึงก็ปิดแล้ว
ต้องปิดหรอวะ ไม่ต้องกดอะไรหรอ น่ารักเนาะ bye bye ร้านเฮทีในตำนาน เราได้มาแล้ว ราคาเท่าไหร่หกกว่า 6.5 น้องยังสงสัยอยู่
ไม่จะ
ไม่อร่อย
หวาน
อะไรวะ แต่คุณยังไม่ได้คนนะ ข้างล่างมันเป็นคาราเมล ไง อร่อยยัง อร่อยแล้ว ก็เมื่อกี้มันก็ต้องหวาน นี่มามีสั่งหวานศูนย์เลยนะ มันอร่อยจริงๆอ่ะ มันแบบมันหอมอ่ะ แล้วก็ไข่มุกมันก็นุ่ม แต่ต้องคนก่อนนะ ไปที่สถานีรถไฟฟ้าเดินทางต่อ ถึงแล้ว ซัมบาวัง station ใกล้ถึงยังน้อง ใกล้แล้ว หลงนิดนึงขึ้นรถเมล์ก็ผิดฝั่ง รถเมล์มี2ชั้นด้วย เดี๋ยวเพื่อน้องจะมาเรียนแถวๆนี้ ตอนนี้เราถึงแล้ว เป็นเทพเจ้าเกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่ง นั่งรถมาแบบด้วยความตั้งใจจริงๆ อ๋อนี่ไงเขามีจุด 1 2 3 ปะ เจอแล้ว4
ที่นี่เป็นวัดแห่งโชคลาภครับ Sembawang God of Wealth Temple เป็นสถานที่ที่ผู้คนมักมาขอพรและเสริมโชคลาภให้กับธุรกิจและการงานของตัวเองครับ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในด้านการบูชาเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภในความเชื่อของชาวจีนครับ ความน่าสนใจของวัดนี้ครับ มีองค์เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะที่มีความสูงถึง 9.44 เมตร และน้ำหนักถึง 8 ตันเลยครับ ซึ่งตั้งอยู่บนหลังคาวัดครับ ขอบคุณรูปภาพจาก Mothership ด้วยครับ ซึ่งจัดว่าเป็นองค์เทพเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ และโคมไฟที่เราเห็นกันเยอะๆ เขามีความเชื่อว่าผู้ที่ซื้อและนำมาลอยไว้ในพิธีจะได้รับพรกลับไปด้วยครับ การเดินทางมายัง Sembawang God of Wealth Temple ง่ายมากๆครับ แค่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ลงที่สถานีเซมบาวัง และใช้ทางออก C เพื่อเดินต่อไปที่วัด หรือจะนั่งรถเมล์แบบเรา หรือจะนั่งแท็กซี่ต่อไปก็ได้ครับ
อยู่ๆนั่งรถไฟใต้ดินก็สนุกขึ้นมา เห็นได้นางว่า
เช็คกระจกให้หน่อย
เออ น้องเอาไปเช็คกระจกให้เขานะ เรากำลังจะไปไหน
Cloud Forest
Cloud Forest ภูเก็ตนี้เราอยู่พัทยาหรือเปล่า ทำไมกลายเป็น beach Cloud Forest เนี่ยภูเก็ตเส้นชัยแล้ว โอ้ เป็นไงน้อง คนเยอะ เอาไปแล้ว
แต่ก่อนไม่ได้แรงขนาดนี้นะ
อ๋อเหรอ ตอนนี้แรงมาก
แรงมากเลย
น้องไปยืนหน่อย
เพราะไม่มีใครกล้ายืน
จะได้เปียกดีอุ้ยนู่น เอาขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย เฮ้ยยังไม่ได้ถ่ายเข้าไปก่อน เร็วไม่มีคนเลย เปียกไปหมดเลย คนเยอะมาก วันนี้ที่มาเป็นวันชาติ ของคนสิงคโปร์ ก็เลยจะประมาณนี้ T-Rex lift lobby ต้องไปยังไง ต้องไปทางนู้น โอ้ T-Rex T-Rex โอ้ คนเยอะจริง
ให้ดูยอ
นี่มันมีไข่ของตัวต่างๆ นี่ ตัวนี้เป็นยังไง ตัวนี้ต้องมีเขาก็มีเขาบ้างอีกไข่อันนี้ทำไมดูลูกเล็กจัง ในตู้มันก็มีไข่หลายไซส์นะ มีความให้เด็กแบบเล่นเล่นกับ baby ไดโนเสาร์นิดนึง ตัวจริงตัวปลอมอ่ะ
ปลอมแน่นอน
เฮ้ย
ลิกแบบนั้นอ่ะ
แต่ทำไมเขาห้ามใช้แฟลชอ่ะ เนี่ยตัวจริง ตัวจริงไม่มันจะเคิร์มได้ยังไงบ้างบ้างบ้างพอลูบแล้วมันก็เคิร์มเห็นไหม
Yeah, look at him.
<laughs>
There we go. It's okay.
Nice.
There we go.
โอเค
You guys want to take a photo together?
Yes. อุ๊บอุ๊บโอ้หาภูเก็ตไม่เจอเลยอู้ ว้าวเอาภูเก็ตลงน้ำไปแล้วอ่ะ เออ สวยอยู่ เดี๋ยวนะ เอามีผีเสื้อมาอู้ภูเก็ต ของจริงเหรอ น่ากลัวจังเลย ของจริงวะเนี่ย โอ้ มันบอกว่าอย่าให้หลุดออกมานะเอา Thank for your visiting เหรออ่ะ อ๋อภูเก็ตดูภูเก็ตนี่
Is everyone ready? Easy, easy, Blue, easy. Stand down, Blue. Eyes on me. Eyes on me, Blue. Good, good girl. Very good focus The fact we have a lot of easy blue. Easy, easy, easy blue. Good girl. Good girl, Blue.
ส่องดอกไม้
เข้าไปในแว่นขยายให้ใหญ่ขึ้น
เนี่ยดูดอกไม้ ใหญ่เลยอ่ะ เออ แล้วก็ เอ็น thank you ของที่ระทึกแล้วครับ
เดี๋ยวแฮร์รี่พอตเตอร์มีเองโน่เชื่อพี่ดิ
เออแฮร์รี่พอตเตอร์น่าจะดีว่ะ
อันนี้คืออันนี้มัน
ยอมแพ้ไหมไปกินที่อื่นไหม ไม่ยอมแพ้ my god ดูหน้าคนเป็นไง ขอคำบรรยายหน่อย อร่อยกว่าที่เมือง
ที่เมืองไทย
นี่อยู่ที่เมืองไทยอีกเหรอ ราคา ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะ 53 my god กินก่อนนะ ตอนนี้คือมีเรือจะเตรียมตัวจุดพลุแสดงฉลองวันชาติกัน คนเยอะมาก ตั้งตารอ แต่ทำไมเขาถึงก็รอฝั่งนี้ก็เยอะวะ หรือฝั่งนู้นมันเต็มหมดแล้ว อันนี้คือซ้อมเหรอเคลื่อนตัวช้าสุด เรากำลังนั่งรอชมพลุ คนเยอะขึ้นเรื่อยๆ อันนี้พลุวันชาติของเขา เราก็คือแอบดูเห็นแค่นี้ เห็นแค่กลุ่มควัน ไม่ได้มุมถูกใจกลับดีกว่า พรุ่งนี้จะไปไหนต่อนะ
และวันศุกร์หน้าเราจะพาทุกคนไปท่องโลกเวทมนต์ Harry Potter Vision of Magic จะสนุกตื่นเต้นแค่ไหน แฟนๆ Harry Potter ต้องห้ามพลาดเลยครับ